ขั่วพริกตำป่นเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ตำป่นปลาทูเนาะจ้าเนาะ ตำป่นปลาทู ฝนกะตก ฝนกะตกอยู่หมดมื้ออยู่จ้าพี่น้องจ๋า 3-4 มื้อแล้วบ่ได้กรีดยางเนาะจ้าเนาะ ฝนตกตกจั่งซี้ก็กินแต่ส้มตำกับน้ำพริกนี่แหละจ้ะ ดีแล้วเนาะ บ่เปลืองเนาะจ้ะเนาะ มีหยังก็กินไป คั่วให้มันหอมๆ ก่อน สวัสดีค่ะ แล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ตำป่น <laughs> ผักก็มีหลายอย่างเลยจ้ะ มีผักมะเขือเปราะเด้อจ้ะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว มะระขี้นก บ่แม่นมะระขี้นกดอก มะระใหญ่ แล้วก็มีบักแข้งนะจ้ะ บักแข้ง บักเขือพวง แล้วก็มีกระเจี๊ยบลื่น กินสดๆ เลยเด้อจ้ะ แล้วก็มีผักกูดลวก แล้วก็มีแตงกวา แล้วก็อิหยังก็ใบแมงลักจ้ะ ไอ้บ่แม่น ใบโหระพา แล้วก็มีผักแป้นจ้ะ ผักแป้นกับต้นหอม ว่ามื้อนี้หลายผักจ้ะ หลายผัก สารพัดผักเด้อจ้ะมื้อนี้ ก่อนสิไปกินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่เด้อจ้า มา มาจ้า มากินนำนกจ้า มา
ไม่ทันจะบอก
ขออนุญาตเด้อจ้ะ นั่งงามๆ แซ่บๆ ตำป่นปลาทูจ้ะ เหนียว
ทันไหม
ฝนก็ตกอยู่หมดมื้ออยู่
เนี่ยเอาไป
ฝนตกอยู่หมดมื้อมื้อนี้ ตกตั้งแต่เมื่อคืน บ่หยุดเลยจ้ะ น้องเกดบ่กิน <laughs> กินผู้เดียวมื้อนี้ ใบโหระพาจ้ะ กินบ่ปานลาบ <laughs> ก้อย ผักกูด ผู้ใดที่มันยังบ่จบบ่สิ้นกับนกก็ให้มันได้รับเวรกรรมนะจ๊ะเด้อ มันสิตายแล้วจ้ะ มันบ่ฮู้จักจบจักสิ้นเนาะจ้ะเนาะ นกก็บ่ได้ไปยุ่งกับไผอยู่ของนกซื่อๆ เฮ็ดคลิปอยู่กับลูกบ่เคยไปได้ไปด่าไผบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้ไผ บ่จบกันเองเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นบ้า มันเสียเส้นแล้วจ้ะพวกนี้ สมองมันป่วง นกก็เป็นโรคไตแล้วจ้ะ แต่ไอ้คนที่มันเฮ็ดนก แกล้งนกบ่หยุดเนี่ยมันเป็นโรคจิต โรคประสาท มันว่าแต่คนอื่นเป็นโรคประสาท มันน่ะโรคประสาท อยู่ไผอยู่มันก็จบแล้วเนาะ เป็นบ้ามาหาเรื่องให้นก นกอยู่ของนกซื่อๆ ตัวมันก็บ่ดีไปส่ำไผหรอกจ้ะ เอารูปคนนั้นรูปคนนี้ไปเฮ็ด เสียๆหายๆ ลองเขาเอารูปเพิ่นมาเฮ็ดเบิ่งติ คือสิบ่ซักตาย จริงๆบ่สมควรยุ่งดอก ว่ามันเรื่องของเจ้าของ มันสิตายแล้วพวกนี้ พี่เอาแสงลงให้หน่อย ปัดมาข้างล่างหน่อย แสงมันสะท้อน เอาแสงลงก่อนจ้ะ มันสะท้อนโพด เป็นตาย้านเขาโควิดเด้โรคคนประสาทโรคจิตเนี่ย ถ้านกยังบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยนำนะจ้าเด้อนกยังบ่ทันว่างนะจ้ะเดี๋ยวนกสิไปไล่ตอบให้เด้อจ้าเด้อ เม่นถิ่มไว้เด้อจ้ะ แตงกวา ตกเบิดมื้อฝน กระเจี๊ยบหน่อย โอ้เผ็ดว่ะ มาเกตสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
กินเนี่ย ผักมาเลย
ได้เลยค่ะ
เอาข้าวเหนียว
ยกมือกันนะ เป็นเนาะ
นกเอาลงให้ ลองผ้าไว้มันร้อน น้องดิ <laughs> แสงเขาจัดเลย
เดี๋ยวจะพาไปหาปลานะเกต
ที่ไหน
คลอง
ห้องนี้
เคสไปไม่ได้หรอกฝนตก
ไม่ไปไหม
แม่ไปกับป้า
<laughs>
หัวเราะ
อยากไป
ฝนตกก็ไม่สบาย ผักกูดนะจ๊ะหูจักว่าจ้ะผักกูด ตอนเนี้ยเป็นที่นิยมมากเลยนะจ๊ะแถวที่นกอยู่เนี่ยเขาขายตามออนไลน์ตามเฟซ
ต้นครับ
เขาขายต้นมัน นกก็มีหม่องขายจ้ะถ้ามีหม่องขายนกก็สิไปหาตัดอยู่ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งนกได้นะจ๊ะนกสิไปหาตัดให้ เป็นกอเขาขายเป็นกอ กอหนึ่งถ้าว่าปลูกนี่ปลูกได้หลายเดะ บ่หมายถึงว่าปักได้บ่หลายแต่ว่าเวลามันแตกแขนงออกมาแหม มันแตกได้หลายเดะจ้ะสมมุติเราปลูกต้นหนึ่งแม่นบ่ เดี๋ยวพอเวลามันใหญ่ขึ้นมามันก็สิขยายพันธุ์ไปเรื่อยมันก็สิแตกไปเรื่อยคุ้ม ไปซื้อแค่เทื่อเดียวนั่นแหละจ้ะคุ้มคุ้มเลยแหละ อยู่แถวอีสานนี่เขา มักแท้ใดนี่ แต่กี้พ่อกับแม่พาไปอีสานเนาะจ้ะ เพิ่นก็เก็บผักกูดแล้วก็ผักหนามนี่แหละตามคลอง เอาไปแลกข้าว เอาไปแลกข้าวเนาะ ได้ผักหนามเป็นกระสอบก็เขาก็เอาไปแลกเขาเขาก็ให้ข้าวมากินเนาะ
แม่
หึ
อันนี้มันผัดได้ด้วยใช่ไหม
ได้
ที่ไม่ได้นั่นเดี๋ยวตาย
อ่ะ ไอ อันใด
เปล่าหลอกมัน กินห้ามกิน
อคติเนาะจ้ะบางคนก็ได้ มื้อนั้นที่ ใส่ให้น้องเฮ็ดหยังบุ แต่ก็มีคนเข้ามาเม้นเนาะหาว่านกใส่แต่อันเด็กน้อยผู้ชายเพิ่นว่า เด็กน้อยผู้หญิงบ่ใส่ให้กินจนอ้วนเป็นหมูหมดล่ะเพิ่นว่าป๊าดสิโทมาอคติกับเด็กน้อยนกละงึดสมองคน แต่มันโพดโพเนาะจ้ะเนาะคนเฮา แม้กระทั่งเด็กน้อยมันก็ยังเอามาเป็นประเด็นเอามาเว้า มันประสาทเด้นกว่ามันเป็นโรคประสาท นกก็ใส่ทั้งสองล่ะจ้ะผู้ใดว่างก็ต้องเฮ็ดเพราะต้องซอยกัน เฮาเลี้ยงเด็กน้อยบ่แม่นเฮาสิเลี้ยงให้เป็นคุณหญิงคุณชายเฮาต้องเลี้ยงใช้ เฮาต้องเลี้ยงไว้ถ้าใช้บ่ได้เลี้ยงไว้ ถ้าใหญ่มามันก็สิ เอาใส่บ่ได้ติ ใหญ่มามันก็สิเฮ็ดหยังบ่เป็นเด็กน้อยแหมถ้าเฮาบ่ใช้แต่น้อย เฮาต้องฝึกไว้ตั้งแต่น้อยๆหัดให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พวกประสาทพวกนี้มันบ่สนใจดอกจ้ะ มันเหม็นว่าหยังมันก็บ้าก็โตมันเองนั่นแหละ ก่อนที่คุณที่จะไปว่าคนอื่นเขาอะ เอาลูกเอาผัวเอาครอบครัวเจ้าของให้ดีก่อน ซุมื้อนี้นกก็บ่ได้ไปยุ่งกับไผนกก็บอกอยู่ นกก็อยู่แต่กับครอบครัวบ่ได้เคยได้ไปก้าวก่ายชีวิตผู้ใด ลงธรรมะน่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของนกจ้ะ นกสิลงผู้ใดมักก็เข้ามาฟังบ่มักก็บ่ต้องเข้ามาฟังแค่นั้นแหละ บ่มักนกก็ว่าบ่ได้ง้อเดะล่ะบ่มักก็บ่ต้องมัก บ่มีคนเบิ่งก็สิเฮ็ดมันไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ มะเขือแข้งมะแข้ง
ขออนุญาตไปดื่มน้ำนะคะ
เจ็ดมีน้ำแข็งว่ะ
พวกนี้มันว่าแต่คนอื่นเป็นบ้า พวกมันนั่นแหละเป็นบ้า มันยิ่งกว่าบ้าอีกพวกนี้
เออ
มันเกินบ้าแล้วพวกนี้ โรคจิต เกินโรคจิตเขาเอิ้นหยัง ต้องไปศรีธัญญาแล้วจั่งซั้น
เอาปลาไหม
น้องหลับแล้วเหรอ
ยัง
ข้าวเหนียวให้หน่อย
อร่อยจ้ะ บ่มีหม้อหยังเกาะเขาเอิ้นหยังเกาะ หม้อนึ่งบ่แม่นหม้อนึ่ง หมวดอิหยังบ่ กระติบข้าวจ้ะบ่มี บ่ได้ซื้อมาใส่เพราะว่าบ่ได้นึ่งซุมื้อเนาะ โดนโดนนึ่งเทื่อ
เพื่อช้อนตักนู่นน่ะ
อืม ต่างเลยเนาะ ฝนก็ตกบ่ค่อยได้ยินเสียงหรอกจ้ะ แม่น้ำแข็งมากินแล้วลูก นกบ่สนใจหรอกจ้ะพวกหมารอบกัด <coughs> หมารอบกัดพวกนี้ ต้องให้มันเจอกับเจ้าของ ว่าแต่คนอื่นมีปม ว่าแต่คนอื่นโรคจิต ว่าแต่คนอื่นบ้า แต่ตัวมันนั่นยิ่งกว่าโรคจิต ยิ่งกว่าคนบ้าอีก อีกจักหน่อยมันก็เป็นบ้าแล่นเข้าป่าพู้นแหละ ประสาท มันประสาท บ่ให้ใจหายจั่งใด นกก็บ่ได้ยุ่งกับไผล่ะเนาะ แล้วสิเอานกไปยุ่งไปเกี่ยวอีก มันเป็นบ้าคน
เอาหนึ่ง
อย่าว่าเด้อจ้ะ สิบ่ให้นกโมโหก็บ่ได้ดอก คนเฮาบ่แม่นพระอิฐพระปูนเนาะจ้ะเนาะ สิบ่ให้โมโห มันแฮ่งเฮ็ดคนเฒ่ามันแฮ่งบาปเด้ สิบอกให้ แฮ่งเอารูปคนเฒ่าไปเฮ็ดเพิ่นแบบนั้นเพิ่นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ มันแฮ่งบาปหนาตัวพวกนี้ เอาล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่นะจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า